ไปก่อนกันเลยนะฮะที่สถานการณ์ในกาซาครับคุณนพรัตน์
ครับ ใช่ครับ ก็ล่าสุดนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารถถังของอิสราเอลได้รุกเข้าไปถึงใจกลางเมืองคานยูนิสทางใต้ของกาซาในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีพลเรือนชาวปาเลสไตน์หลายล้านคนเดินทางไปเพื่อลี้ภัยสงครามครับ ประชาชนในกาซาเปิดเผยว่ารถถังของอิสราเอลได้บุกกินพื้นที่ไปจนถึงกลางเมืองคานยูนิสที่เชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้ของกาซาหลังจากที่เกิดการยิงต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อคืนวันเสาร์ครับ ขณะเดียวกันเครื่องบินรบของอิสราเอลยังคงโจมตีพื้นที่ในกาซาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเสียงระเบิดและเสียงปืนและควันไฟที่ลอยขึ้นมาจากพื้นที่ที่มีผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก กองทัพอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินทางใต้ของกาซาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยบุกเข้าไปยังเมืองคานยูนิส โดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดนักรบกลุ่มฮามาสให้หมดสิ้น หลังจากที่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าวโจมตีอิสราเอลเมื่อต้นเดือนตุลาคม และสังหารประชาชนไปราว หนึ่งพันสองร้อย คน รวมทั้งจับตัวประกันไปประมาณ สองร้อยสี่สิบ คนครับ อิสราเอลกล่าวว่าได้ระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินในคานยูนิสแล้ว แล้วก็โจมตีกลุ่มมือปืนชาวปาเลสไตน์ที่เตรียมการจู่โจมเข้าใส่ทหารอิสราเอลด้วย ด้านกลุ่มฮามาสระบุว่าฝ่ายตนสามารถทำลายยานพาหนะของกองทัพอิสราเอลไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ คันนะครับ พร้อมประกาศว่าอิสราเอลจะไม่สามารถรับตัวประกันกลับไปหากยังคงใช้กำลังทหารและหลีกเลี่ยงการเจรจา การต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายขณะนี้กินดินแดงทั่วทั้งฉนวนกาซานะครับคุณทรงพจน์
ครับ
ขณะที่องค์กรความช่วยเหลือแสดงความกังวลว่าอาจมีประชาชนราว สองถึงสาม ล้านคนที่ไม่มีที่หลบภัยเหลืออยู่อีกต่อไป ขณะเดียวกันโรงพยาบาลแนสเซอร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักในเมืองคานยูนิสรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจนล้นเกินความสามารถในการรองรับพื้นที่ในแผนกฉุกเฉินต่างเต็มไปด้วยประชาชนที่รอรับความช่วยเหลือครับองค์การอนามัยโลกกล่าวด้วยว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยกระดับสถานการณ์ที่เข้าขั้นหายนะในกาซาทั้งปัญหาขาดแคลนยารักษาและความเสี่ยงของการเกิดโรคระบาดต่างๆในค่ายผู้ลี้ภัยครับคุณทรงพจน์